สวัสดีครับทุกคนนี่ผมแซมมี่นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนหรือว่าแกล้งคุณเคียนะครับผมก็วิธีการแกล้งของเราในวันนี้ก็คือ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วงตีสามนะครับผมจะมาแกล้งเคียคือว่าผมชวนเคียเนี่ยมาเล่นคลิปแบบพวกเอาชีวิตรอดทั่วไปในของเซิร์ฟ Minecraft นะครับผมก็แต่ว่าในคลิปนี้นะครับจะเต็มไปด้วยผีปีศาจขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยอย่าให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go
สวัสดีครับ Official
เออเคียนเดี๋ยวคุณอ่ะเดี๋ยวคุณอ่ะไปฟาร์มรอก่อนเดี๋ยวผมว่าผมจะไป
เอาละใช่อ้าว
เอฟ เค ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมา
ได้ได้เลยเดี๋ยวฉันจะกลับไม่กลับมาใช่เห็นฟูลเพชรเดี๋ยวเดี๋ยวเอา netherite ต่อเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ
อ๋อเอาจะจะไป Nether ไปชุดที่อะไรใช่ไหมอ่าแล้วแต่นายเลยนะเดี๋ยวฉันจะ เอ เอฟ เค ก่อนนะจ๊ะเจอกัน
อย่าอู้งานนานเดี๋ยวฟาร์มคนเดียวเหนื่อย
เออเออเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการ
ว่าแต่
game mode สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปไป นรกไงวะ
นี่ตอนนี้เคอาเขาเขาก็จะแบบฟาร์มอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับผมเดี๋ยวผมได้เวลาเตรียมตัวการแกล้งดีกว่าผมเลยวันนี้ผมค่อนข้างเตรียมตัวการแกล้งเนี่ยค่อนข้างก็เยอะเหมือนกันครับว่าจะมีการแกล้งอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวก่อนเลยละกันโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้ทำการออกมาจากหมู่บ้านค่อนข้างอุ้ยระยะหนึ่งนะอุ้ยเดี๋ยวเขาจะมาแถวนี้ไหมเนี่ยอุ้ยผมกลัวชื่อเขาจะมาแถวนี้มากเลยก็คือผมเนี่ยได้ทำการมีเพชรกับถ่านนะครับผมก็คือจะให้เขาเนี่ยขุดลงไปข้างล่างนะครับแล้วคือเป็นใครใครก็ต้องเลือกเพชรอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนใช่ครับผมจะเป็นอารมณ์เหมือนเซอร์ไพรส์เล็กนะผมแต่ว่าถ้าเคียถ้าขุดลงไปเจอเพชรเนี่ยผมจะทำป้ายเขียนว่าคุณได้ทำการอัญเชิญปีศาจนะครับก็คือว่าจะมีทั้งทั้งคืนนี้ครับช่วงตีสามเนี่ยจะมีแต่ปีศาจออกมาเพื่อเพราะว่าเคียเนี่ยได้ทำการขุดเพชรนะครับเป็นแบบอ่าเขาเรียกเป็นแบบเหมือนคำอาถรรพ์หรือไม่ก็เป็นคำสาปอะไรประมาณนี้ที่เขาขุดเพชรไปนะครับแต่ว่าผมเกรงว่าเขาอาจจะขุดถ่านด้วยผมก็เลยอาจคิดว่าอาจจะทำเป็นทั้งสองป้ายไว้ใต้ดินเลยโอเคจะเป็นไงไปดูกันดีครับทุกคนครับถ้าเขาขุดเพชรลงมานะครับตอนนี้เขาน่าจะไม่เห็นชื่อผมตอนนี้ผมก็จะวางเพชรไว้ตรงนี้นะครับและถ้าเขาลงมาเนี่ยเขาจะตกน้ำตรงนี้แล้วผมก็จะทำการเอาหัวปีศาจเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะปักป้ายบอกว่ายินดีด้วยคุณได้
แซมมี่ก็มาอยู่ละ ถามใครดีเนี่ย เดี๋ยวโทรถามแม่มัน อืม
อัญเชิญปีศาจแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าประมาณนี้นะครับผมผมปักป้ายไว้ตรงนี้แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเป็นถ่านเนี่ยเขาก็น่าเขาน่าจะขุดถ่านเหมือนกันผมกลัวตามไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเลยคิดว่าเราควรทำถ่านไปด้วยนะครับผมแล้วก็ฝั่งเนี้ยเราจะเขียนไว้ว่าปีศาจอ่ะมีอยู่จริงเนี่ยทำตัวเหมือนวันพีซเลยนะครับประมาณนี้โอเคแล้วผมก็ต้องต้องรอจังหวะ timing ดีๆมากๆเลยที่เคียเขาจะมาแถวๆนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีผมคิดว่าอาจจะจุดพลุรอดเออน่าจะดีเหมือนกันนะโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมจะจุดพลุแล้วนะครับผมโอเคไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่านะครับเฮ้ยเคได้ยินได้ยินได้ยินเอ้ย
อืม เฮ้ย พูดเหรอวะ
แหม
น่ะนายเห็นเหมือนฉันไหม
นึกว่าไปฟาร์มนึกว่าบอกจะไปหาเพชรตั้งนานไปจับหมามาเลี้ยงเอาโถเอ้ยตอนนี้ครับ
เอาละ อ้าว ใกล้ๆนี่หว่า ทำไมมีเพชรกับฐานนะ
เออมีเพชรกับถ่านใช่มีเพชรกับถ่านครับผมจะเลือกอะไรครับจะเลือกอะไร
เอ๊ะ หรือแซมมี่มันแอบทำไว้ก่อนไปวะอ่าฮะ
เฮ้ยเขารู้ปะเนี่ย
อันนี้จะให้เพชรแต่ว่ากับ
เฮ้ย
ซินเดอเรลล่าไงอืมแต่เลยแพนด้านายนายหนีไปก่อนเดี๋ยว
เขารู้ปะเนี่ย เขารู้ปะเนี่ย
ฉันขุดเพชรแป๊บหนึ่ง
เออคุณเลย
เดี๋ยวฉันมา
คุณเลย ขุดเลยเอ้ย
เอ้า
อ้าวเจอ
ยินดีด้วยคุณได้อัญเชิญปีศาจ
ปีศาจ ดูข้างหลังด้วย
มอดอะไรวะ
ดู
เดี๋ยว
ดูด้วยเจออะไร
โอ้แล้วแล้วนี่ที่สามแล้วแล้วกูลงมัดผีไปเยอะด้วยไง
อ่าโดนผมบอกอะไรว่าโดนร้อยเปอร์เซ็นต์
แย่ละ เอาไงที่ทีนี้กู
โอเคครับทุกคนครับเขาจะขึ้นเอาเขาเขามีบล็อกอยู่เขามีบล็อกอยู่
เอาละไม่ต้องห่วง ไหนขอดูหน่อยดิไอปีศาจที่ว่ามันจะยากขนาดนี้ถ้ากูอยู่ในบ้านนี่ก็ทำอะไรกูไม่ได้ละ
อ่า เอาทำทรงแอคเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอกเลยว่าเดี๋ยวเจอผมจะขุดถ่านไปเนี่ย
คอยดูดิ ป่าป่าป่าปลอดภัยขอคุณทานน้อง
ไอ้เดี๋ยวไหมผมว่าแล้วมันต้องขุดถ่านจริงด้วยนี่ไง อ่านอ่านไปไปไป
อะไรปีศาจจริง
อ่าโดนบอกเลยโดน
ขี้โม้ไม่เชื่อหรอกมันจะมันมีจริงได้ไง
เขาไม่กลัวด้วยเขาไม่กลัวด้วยเขาไม่กลัวด้วยผมบอกเลยว่าโดนแน่โดนผมแน่ไม่กลัวเหรอได้เจอกันเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมปีศาจก่อนแล้วกันนะครับผม
ไม่แค่มอดปะวะ ขึ้นเลย
นั่นแหละครับขณะที่เคียเขากำลังแอบอยู่ฝั่งนู้นนะกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ผมไปทำแท่นอัญเชิญไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมผมจะทำแท่นที่สามารถผมจะปัก item frame ไว้ตรงนี้แล้วผมจะเขียนป้ายว่าผมรู้ว่าเคียมันชอบท้าทายเว้ยเชื่อผมดิเพื่อผมว่านะฮะเขียนว่าการุณาจุดไฟนี่มีทำทรงทำไอได้แล้วผมปิดไมค์อยู่นะครับถ้าเขาจุดไฟตรงนี้ปุ๊บผมจะทำการแปลงร่างทันทีให้กลายเป็นผีอันดุร้ายครับแล้วก็จะมาหลอกเคียก็จะเป็นยังไง Let's go
ไหนวะไม่เห็นจะมีปีศาจเลยนี่ก็รอมาสักพักละ
มาแล้ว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 อันนี้อันนี้ผมแปลงร่างแต่ว่าผมเกมผม
ขี้โม
game mode สามอยู่นะครับเขาจะไม่เห็นผม
ไอ้มอดกระจอกกระจอกคนที่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเขาจะเห็นไอ้นี่ไหมนะผมเตรียมผีไว้แล้วนะครับทุกคนครับอันนี้คือไซเบอร์รันนะผมหรือว่ามาจากนรกนี่นะครับมาจากนรกที่เป็นปีศาจที่บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวนี่
อะไร เฮ้ย
กรุณาจุดไฟเร็วเออเดี๋ยวผมต้อง
กรุณาจุดไฟ
อ่าผมเตรียมเลยผมเตรียมเลยผมเตรียมเลยเตรียม summon thunder เลย
ไหนขอดูดิขอลองขอลองหน่อยดิมันจะมีจริงไหม
จุดเลยจุดเลย
จงออกมาปีศาจร้าย
ว้า
จริงกูพูดเล่น
ว้า
กูใจกู
โดนโดน
ไอ้ตัวอะไรวะนี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมาสามหัวปีปีศาจปีศาจปีศาจจากจากจากอะไรวะไม่มีคนด้วยดูตาย
โดน โดนเฮ้ยผมมีดาบอยู่ที่ไรผมลืม เออ เออ เออเออฮ่าฮ่าฮ่า
กูไม่มีกระดูกกูไม่มีกระดูกกูมีกระดาษมีกระดาษอย่าเข้ามาลักตีนะกูพูดเล่นพนักช่วยด้วยช่วยหน่อยวะแต่กูเจอกูเพชรทางนั้นเอาไปเลย
โดน บอกเลยโดนบอกเลยโดน บอกเลยโดน
มึงเพชรเพชรหายาเพชรหายากูได้สองเม็ดมันเข้ามาดิเข้ามาดิจุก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 
โอ้ ตายตายตาย ผมเลยผมไล่จนสุดผมเลย
อันนี้ขึ้นบ้านแล้วขึ้นไม่ได้ดิว้าวขึ้นได้
เออตี
โอ้จะตายจะตายจะตาย จะตายจะตายเออี
ต เอ้า อยู่ไหนเนี่ยทุกคนผมตีเดียวมากลับมาอยู่สวรรค์เลยอ๋อมันเป็นมอนนะครับทุกคนก็คือตอนนี้เราได้ทำการอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผีตัวต่อไปดีกว่าทุกคน
เจอที่ไหนเนี่ย สวรรค์ละ
ตอนต่อไปนะครับผมผมจะเรียกชื่ออันนี้ว่ากล่องของขวัญมรณะนะครับผมก็คือกล่องที่ผมจะแปลงร่างอันนี้ก็คือมันจะเป็นกล่องที่เป็นกล่องของขวัญธรรมดาเลยครับทุกคนแต่คิดว่าข้างในกล่องมันอ่ะไม่ธรรมดาแน่นอนครับกล่องอันนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าผีปีศาจอยู่ข้างในที่มีชื่อว่ายาฮ่าฮ่าผีตัวตลกนี่นะผมก็จะลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเคียะเขาน่าจะตกใจนะครับถ้าเขากดเปิดกล่องปุ๊บหรือตีกล่องปั๊บนะฮะผมก็จะโผล่มาเป็นตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าน่าจะฮาอยู่นะผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเซตพื้นที่ที่ทำแบบว่าเอาไปแบบเกรียนโกงก่อนนะแล้วกันนะฮะ
Later.
โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมได้ทำการเซตกล่องมาที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ากล่องข้างหน้าเนี่ยคือกล่องปลอมหมดเลยนะครับผมจะเป็นกล่องสุดท้ายที่เป็นกล่องจริงนะครับตอนนี้เหลือแค่ รอเคยมานะผมผมไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะอาจจะลองจุดพลุดูนะว่าเขาจะมาหรือไม่นะจ๊ะเฮ้ยเป็นยังหาพลุก่อนเฮ้ย
เฮ้ย มันหายไปแล้วใช่ไหมฮ่าฮ่า
เออ
สุดท้ายแกมันก็เป็นแค่มอดไง
เฮ้ยเขามาพอดีเลย
เดี๋ยวอีกสักพักแกก็หายไปทำฉันกลัวมาตั้งแต่ที่ฉันกรีดเมื่อกี้
สว ย ไม่ต้องผมว่าผม
แกจะกรีดเพื่อป้องกันตัวเอง
ผมบอกเลยว่าผมไม่จำเป็นต้องจุดพลุเลยครับเขาเดินมาแถวนี้พอดีเลยอยู่ไหนวะ
มั้ง กรีดสาวๆออกเลย
เอ้ยมาเอ้ยมาเว้ยมาโอเคแอบกันแอบกันแอบกันโอเคตอนนี้ผมเป็นกล่องขวัญเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณห้ากล่องนะ
เฮ้ย เดินมั่วๆเจออะไรอีกแหละมอดอีกแล้วเหรอ
เอ้ยเขาเจอกล่องเขาเจอกล่องแล้ว
อ๋อจำได้แล้วมอดนี้ถ้าถ้าถ้าเปิดมันจะได้ของขวัญแล้วทุกอย่างปะวะ
เออได้ของขวัญใช่เปิดเลยเปิดเลย
แต่มันมันขึ้นอยู่กับดวงปะวะ
เฮ้ยเปิดทีละกล่องเปิดทีละกล่องเปิดที
ไม่ต้องห่วงเจ้าพ่อ lucky block เมื่อก่อนของอย่างเราเนี่ย
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็นกระโดดไม่ได้นะครับเปิดเร็วเปิดเร็วว่าเฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นเหรอ
อะไรวะ เจ้าพ่อ lucky block อย่างเราเนี่ยเปิดยังไงก็ดวงดีเฮ้ย
เฮ้ยเขาเปิดไปเขาเจออะไรอ่ะมันมันมันไม่ได้
อ๋อไม่มีของไม่เป็นไร
เออโอเค
อ่ะกล่องต่อไป
เออเขาเปิดอยู่ครับเขาเปิดอยู่ครับตอนนี้เราแค่เตรียมแปลงร่างนะทุกคน
ยังยังยังเหลือยังเหลือเหลือตั้งสามกล่องเปิดชิวๆ
เปิดเร็ว
อ่า
เจออะไร
เริ่ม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 ดูมาดูละ
อ่า
มาได้เหลือสองกล่องไงก็ต้องได้ของสักชิ้นแล้ววะ
เออเตรียมมีดเลยผมเตรียมมีดเลยผมบอกเลยผมเตรียมมีดเลย
กล่องสุดท้ายเนี่ยนะตามหลักจิตวิทยาแล้วนะมันต้องได้ของดีกดเลย
อ่า
ว้า ได้ของดีอะไรวะมึง
กลับมาแล้ว
รอบนี้กูจะไม่หลอกว้ายติดติด
เฮ้ยเฮ้ยมันโดดมันโดดมันจุ๊บมันโดดจุ๊บ
จุกว้าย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  ไปแหละ
กลายกลายเป็นอือไปแล้วทุกคนครับ
กูเกิดอะไรเนี่ยกว่าจะเดินกลับบ้านได้เป็นยากนะ
เคียกลายเป็นอือไปแล้วผมบอกเลยผมบินหาตามผมบินตามเลยโอเคครับผมดักเคียทางหน้าบ้านนะผมผมจะดักทางเคียนะครับ
โอ้ ยังโชคดีที่ บ้านเราไม่ได้ไกลมาก
เออเขาเดินมาพอดีเขาเดินมาพอดีเลย
ว่าแต่แซมมี่ไปไหนนาน
อ่าเจอกล่องอีกแล้วเจอไงครับจะจะเปิดไหม
ไม่ต้องห่วงรอบนี้กูไม่เปิดมึงแน่แต่ว่ากูจะเปิดหน้ามึงแทนเจอกู
อ๋อ ก็โดนบอกเลยกลับมาแล้วจ้า
กูขอโทษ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 ที่ทำกูขอโทษ
โดนโดนเอามือตีดีกว่าเอามือตีดีกว่า เอามือตีเอามือตีเอามือตี
อ่าทางตันกูตายแล้ว เอารอดอยู่โอ้ชิวชิวชิว
ผมมือตีผมมือตีนี่โดนโดนฟาดโดนฟาด
จุกจุกจุก ฮือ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 หลบหลบ
โดนฟาดโดนฟาด
เออรอดแล้วรอดแล้ว
บังไข่ตี
กูรอดแล้วกูรอดแล้วไปตามอยู่เออ
บังไข่
กูได้กลับบ้านอีกแล้ว
เรียบร้อย <laughs> โอ้ยตัวผมนี่โคตรเกลียดเลยครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผีกันต่อไปดีกว่านะผมบอกเลยว่าอย่างหลอนนะแต่ตัว
อยู่ไหนเนี่ย ทางไหนวะ
โอเคครับทุกคนครับต่อไปนะครับผมจะทำประมาณช่วงแถวๆนี้เลยนะครับผมว่าตรงนี้น่าจะโอเคนะผมจะปักป้ายไว้แถวๆตรงที่ผมวางกล่องเมื่อกี้เลยผมจะปักป้ายว่าถ้าคุณช่วยฉันฉันจะเลิกหลอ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 นอะ จากปีศาจที่แสนดีก็คือว่าตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับผมก็คือจะเป็นตัวละครที่อ่าหน้าตาเนี่ยเหมือนจะเป็นมนุษย์คนที่แบบเออเหมือนกำลังแบบบาดเจ็บอะทุกคนนอนอยู่เงี้ยเออฉันบาดเจ็บนะฮะมันจะมีทั้งหมดสามร่างนะผมร่างแรกก็จะเป็นร่างแบบนี้เลยนะครับร่างที่สองเนี่ยจะเป็นร่างแบบเนี้ยทุกคนมันจะกลายแบบเออแล้วก็ตัวเนี่ยมันจะระเบิดนะครับตัวมันจะระเบิดประมาณนี้พอหลังจากที่มันระเบิดเสร็จเนี่ยมันก็จะกลายร่างเป็นผีที่ตัวโคตรใหญ่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเอาไว้แกล้งเพื่อนหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้เลยผมบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าเคยัสก็จะมีตกใจกรี๊ดเหมือนเดิมแน่นอนอ่ะผมบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคเราจะนอนแผ่ล็อกแอร์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวขยะมันไม่มาเพราะฉะนั้นต้องทำ gunpowder กับอ่ากระดาษนะครับเพื่อทำเป็นพลุแล้วก็จุดเรียกมันมานะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะกล้ามาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะมาหรือไม่นะจ๊ะ
Later.
จุดพลุก่อนจุดพลุก่อนจุดพลุก่อนโอเคเขาจุดพลุแล้วผมทุกคน
เล่น เอาพูดอีกแล้ว
โอเคจุดพลุเสร็จ
รอบนี้มีเพชรไหมอัญเชิญปีศาจอีกไหม
จุดพลุเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็นอนแอบเฮ้ยเขาจะเห็นป้ายปะวะ
อ่ะไปกันแพนด้าไปดูกันโอ้ยเจ็บ
เขาจะเห็นป้ายไหมอะทุกคน
ไหนดูดิอะไรอะ
เฮ้ยเขาเฮ้ยมีป้ายโอเคเขาเห็นเขาเห็นดีสวยสวยเราจะนอนเราจะนอนแผ่ลองแอะ
เดี๋ยวป้ายด้วย ถ้าคุณช่วยฉันฉันจะเลิกหลอกหลอนจากปีศาจที่แสนดี
เอ
จริงหรือเปล่า
อเข้ามาเข้ามาเข้ามา
จริงอ่ะอันน่ะ
เร็วนอนนอนแผ่ร้องแออยู่เนี่ยเร็วเร็ว
จริงอ่ะเดี๋ยวช่วยอะไรวะ
เออนอนแผ่ร้องแอเร็วๆโอ้ตอนนี้ผมแบบต้องอีโลหัวใจเต้นอุ้ยอุ้ย
ใครเขาเป็นใครเขานอนเล่นตรงนั้นวะ
อุ้ย อุ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้นตุกตัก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 
อ๋อเราต้องช่วยตัวนี้เออ
เออช่วยฉันช่วยฉันช่วยฉันเออเนี่ยนอนแผ่ร้องแออยู่
ดีนะเมื่อกี้เข้าไปในหมู่บ้านแล้วมียาน่ะ <laughs> ได้เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองบอกเลยยานี้ยาชั้นดีจากประเทศออสเตรเลียไป
เฮ้ยเอาเหรอมียาเหรอ ยาคือยาแบบไหนอะ โอเคโอเคโอเค ไปเลยไปเลย พี่พอไปแล้วทุกคนครับได้เวลา
วิ่ง เพิ่มเลือดเพิ่มเต็มเลย
ได้ได้เวลาหัวใจเต้นเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ล้างแตกล้างแตกล้างแตก
เฮ้ย เอาตายแล้ว
ฮึบ เฮ้ย
เป้ามึงแพ้ยา
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงช่วยแล้วมึงจะหลอกเรื่องหลอกกูไงมึงแพ้ยาก็ไม่บอก
โดน เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพอดักเอาดักเอาดักหินเพื่อทรมานเขา
มาดิมึงกูสู้แล้วรอบเนี้ย กูเล่นกูไม่สู้กูเล่นกูไม่สู้จุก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 
เออ โดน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 เจ็บไปเจ็บเลยเลือดเลือดออกกลางทางเลยเมื่อกี้
โอ้เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คันบอกเลยไม่รู้หรอกอยู่ข้างล่างว้ายมันรู้
เฮ้อ
แล้วกูทางตันกลับมาจ้า
เฮ้อ
กลับมา
โดน โดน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 
มาดิ มาดิ
โดนโอ้แล้วตัวมันอย่างหาอย่าง
แซนดี้ไปไหนวะอยากเล่นเล่นละ
ตัว โอ้แล้วตัวมันอย่างโกงเลยท่านผู้ชมครับตัวมันน่าเกลียดมากแล้วแบบโคตรน่าโกงอะทุกคนโอ้ดูดิเออเคยอยู่ไหนอะผมทีวีไปได้ป่าวะทีวีมันหล่อๆแม่งเลย
เอาเหรอเอาเหรอมาดิ
เอ้ย
มามาดิก่อน
เอ้ยมันกระโดดกระโดดนะกระโดดเจอกันหน่อย เอ้ยกลายเป็นอื่นไปแล้วโอเคผมว่าเดี๋ยวผมเฉลยเลยดีกว่าทุกคนครับนี่ไอ้น้องน้องดูดูดู ปึ๊บ ไงเคียเอาจริงแล้วอ่ะทั้งหมดที่นายเห็นวันนี้มันคือฉันทั้งหมดเองไงล่ะ
ตั้งแต่แรกเลยล่ะ
ใช่ครับตั้งแต่ผมเป็นเอาบล็อกเพชรไปอุดกลางทางเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นหลอกชวนคุณอัดคลิปตอนตีสามอะไรเงี้ย
ชัดเลยแม่งพูดละเอียดตรงเป๊ะที่กูเจอชัดเลยชัดกว่านี้ก็ โฟร์ เค แล้ว มึงคิดว่าหัวใจของกูมันทำมาจากเหล็กแกกูอาจจะหัวใจวายก็ได้นะเว้ย
โอ้ยไม่สนนะผมก็แค่แกล้งคุณผมก็มีความสุขแล้วนะผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คราวหน้าเนี่ยอยากผมมาแกล้งอะไรเคียอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมชอบบอกว่าชอบเสียงกรีดร้องของเคียด้วยความทรมานนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
โอ้โห โอ้โห มึงตี
บ๊ายบายครับผม
มึงมึงร้องเลยกันตีสามเหรอ
เออวันนี้มันตีสามแล้วไหมแค่ออกเซิร์ฟหาหลับหานอนไหมออกเซิร์ฟแล้วเจอกันมีเซิร์ฟหนีเลยมีเซิร์ฟหนีเลย
โอ้โห มันมันแกล้งกูเสร็จมันออกเลย